สวัสดีพี่น้องจ้า มื้อนี้เฮามาเก็บเห็ดเผิ้งกันต่อเลยจ้า ชวนพ่อใหญ่เข้าป่าเบิ่งนะจ้ะ หรือว่าเห็ดต้องออก ออกอีหลีจ้ะนั่น พี่รวยเห็นบ่นี่ น้องเห็นนำโลบ่จ้านี่ อยู่ใต้ไม้นะคะ โอ้ย ดอกส่ำๆ กันเลยจ้ะพี่น้อง ดอกใกล้เคียงกันเลยนะคะ สามดอกค่ะพี่น้อง สามดอกตะมุตะมิ ฮะ ใต้พงหญ้านะคะ ตัดขาออกค่ะ โอ้โห ดีใจเด้ มีคลิปเห็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ไปต่อจ้า โอ้ พี่น้อง ดอกหนึ่ง ตะเมาะอยู่ ตะเมาะอยู่ โอ้ย โอ้ย พี่น้อง บ่แม่นดอกหนึ่งเด้อจ้ะ พุ้นก็แม่นจ้ะ นั่นนั่นนั่น อยู่ใต้หญ้า ใต้หญ้าจ้ะ น้อยๆ เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เอ้ย เหลือง เหลืองดีคัก พี่น้องจ้า นี่อีกสองดอกค่ะ นี่อีกสองดอกจ้า ดีใจเด้ ได้มีคลิปเห็ดให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งแล้ว ดีใจ ดีใจค่ะ ดีใจหลาย <laughs> เห็ดผึ้งเนยค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดผึ้งเนย แซ่บสุดยอดแล้วค่ะเพิ่นนี่ เจออีกแล้วค่ะพี่น้อง ตรงนี้สองดอกเลยนะคะ นี่อยู่ใกล้ๆ กันนี่ก็แม่นค่ะ โอ้ พี่น้องอยู่ทางพุ้นก็มีค่ะ เจออีกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย อุ้ย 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 อันนี้มีแนวแทะแน่ แต่บ่เป็นหยังจะแทะไปหน่อยนึงเนาะ มีแนวแทะเพิ่นจ้ะ พุ้นก็แม่นค่ะพี่น้อง เอาอยู่ใกล้ๆ นี่ก็แม่นตัวนี้ โอ้ย สีแหม สีงามแฮง โอ้ย นั่นพี่น้อง โอ้ย นี่ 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 ดอกหนึ่ง อย่างงามค่ะ งามที่สุดเลยค่ะ พุ้นน่ะ งามที่สุด ที่สุดของที่สุด <laughs> ตุ้งตุ้ย อุ๊ย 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 งามคัก ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้นะคะ ก็เป็นการเก็บเห็ดที่แบบว่ามีความสุขหลายนะคะ ในคลิปแรกก็มีความสุขแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้มันยาวแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อเนาะ เดี๋ยวพบเจอกับรถได้ใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ ว่ารถจะได้เห็ดหยังเพิ่มอีกบ่นะคะ คลิปนี้ขอตัวไปซะก่อนจ้าพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ